เฮ้ยโดดลงมาแล้วเพื่อน ทีมอาก้าโดดลงมาแล้ว ไม่มีใครรู้ว่ากูยิง แตกหนึ่งเพื่อนโคตรเงียบ <laughs> อยู่ตรงไหนปอน ในซอกเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยเออมันเห็น
เอ้า
เอา
โอ้ถังระเบิด
มันมีหน้าไม้ชุบนะบอกไว้ก่อน เพนนี่ช็อตได้ปะเพนนี่ช็อตได้ปะประตูล็อกเนี่ย
ได้มาดิ
ที่สัตว์ไม่ทัน
มันเปิดอยู่แล้วเพื่อน
ครึ่งหลอด
ระวังอาก้าตรงนี้ตรงประตูเนี่ย
ตรงบันไดมี บันไดเนี่ยมี
เฮ้ยโหเอ้ยติดคือ ไม่โผล่แล้ววะ
ผมดูได้แค่
มีไอ้ลิ้นแดงตัวหนึ่งอ่ะ
ผมดูได้แค่มุมล่างนะพี่ถ้ามันถ้าพี่เล่นลึกมองยาก
เฮ้ยกูเจอกูเจออยู่บ้านนู้นตัวหนึ่ง
ก็จะ เดี๋ยวผมออกขวาช็อต
ตายเพื่อนได้หนึ่ง มันเคลียร์กันไม่จบนะ ก็แต่กูยิงบ้านบ้านยาวฝั่งนู้นตายเพื่อนไม่รู้ใคร มันน่าจะเหลืออาก้าอยู่แหละ
เนี่ยมันสแกนเนี่ย
เอออยู่ระดับบันไดชั้นบนอ่ะ
ขวามา
ดูให้อยู่ขวา ขวาจะฝั่ง
เอาแตกเพื่อน ลุยกูเข้าไม่ได้เพื่อน
พี่นะไม้ชุบ
สวย
ไอ้แขกนะไม้ชุบไอ้แขก ตัวชุบอยู่นี่
ข้างบนใช่ปะ โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
ใครปิดอ่ะกูไม่ได้ปิดนะ
นี่ไงขี้สงสัยขี้สงสัย
เออแตก ไอเชฟ
กำลังไปอยู่ที่กลาง มันล็อกซ้ายขวา
อยู่ในตัวบ้านหนึ่งตัวอยู่ในตัวบ้านหนึ่ง
ไปย่องไป
ขี้สงสัยอย่าสงสัยเยอะ
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
มันขึ้นไปชุบ มาใครอยู่ มีระเบิดอีกคันปะปาขึ้นไปเลยข้างบนอะ
ไม่มีเพื่อน หิวแล้ว
มันชุบยัง
ทุบแล้ว
ลองสแกนดูดิ
เฮ้ย มึงปาระเบิดมาหากูเนี่ยนะกูอยู่หลังบ้าน
ยังยังไม่ชุบ
ให้ไปช่วยเปล่า
มีระเบิดลวงอยู่ไล่ได้อุ้ยไอ้เหี้ย
ชุบแล้วชุบแล้ว
กูเลือดไหลกูเลือดไหลเพื่อน มันตามมันตาม สวย อยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัวตัวเดียวเลยปอน
เลือดไหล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 ตกแฝนเลือดไหล ไอ้ดินแดงไอ้ดินแดง
รอเขาอยู่พี่
ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ
ไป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 
เรียบร้อยหน้าไม้ทำพีษ สแกน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
หมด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 จีจีว่ะ เฮ้ยเตรียมชุบกูนะ มีมีหน้าไม้ชุบไหม
ได้ มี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 
เอ็งกำลังทำอะไรอยู่เหรอ เจ้านาย
โอ้ยแม่งเลือดไหล
ระเบิดระเบิดเพื่อน
ขึ้นไปแล้ว
ระเบิดแตกกันเองอุ้ยไม่แตก ระเบิดอีกลูกระเบิดอีกลูกระวัง ไปบุกเลยเพื่อน
ผมเล็งขวาให้
บุกไม่ได้บุกแล้วติดไฟอยู่
ผมขวาให้พี่ดูซ้ายหน่อย
เอาเลยเอาเลย
ตาย
สวยไป
ตายหนึ่งไกลๆ
ไปเลยไปเลยไปเลย
No, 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 no.
โอ้ยแม่งลูก
หมดแล้ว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 
โอ้ยเลือดไหลตายเพื่อนกูยิงมันตายแล้วไปเพื่อน สวยสวยไอ้เหี้ยปอนได้ปืนอะไรอ่ะ
เจอ โคกา นู
What the fuck
เจ็บเลือดไหลเลือดไหลตรงผมเลือดไหลเลือดไหล ตรงซองตรงซองตรงศพผม น่าจะออกไปข้างหลังนะทางซ้าย
ระเบิดเพื่อน
ไม่ทัน มันทะลุ ทางซ้ายเป็นลูกซองระวัง ราคาฝั่งดาวโลอะ
เอา
อื้อหือจากไหนเนี่ยไอสัตว์
ปอนชุบได้ไหม
ชุบได้เลือดเต็ม
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ให้กูไหมหรือยังไง
กำลังชุบกำลังชุบ
ไอ้เหี้ยมันดันออกมาเลย ชุบเลยชุบเลยเพื่อน วิ่งกลับแล้ว
คุณเมต้า
เอ็นใจพี่
ไม่เจอเลยอุ้ยเฮียตามมึงดีจังว่ะ
แตก
สวยพี่
ไอ้วินฟิวปะ
ใช่
โอ้โห ไอ้ซ้ายขวาอีกพี่ไอ้ขวา ไอ้วินฟิลอยู่
โอ้ยเหี้ยผีตีหน้าสะบัด
เสียก็มาอยู่
ชุบป่ะชุบได้ป่ะ ไม่ได้เหรอ
ชุบได้พี่เราจะชุบอะ
ไอ้เฮียเอ้ยมีโหลดลูก
จะผีก่อน
ไปละ
ตาย
แตกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเอาหน้าหน่อยเอาหน้าเอาหน้าเหลือตัวเดียว
ไปแล้วไปแล้วเนี่ยหน้า ระวัง
เทส หน้าไม้เหมือนกันหมดทีนี้หมด
โอ้โหพี่
เอา
แม่ง มันยิงมันยิงวอลแบงมา นั่นนะพี่เห็นไหมหลังนี่ มีอีกตัวหนึ่งพี่ชิดเลยชิดพี่เลย เยี่ยมไม่ดู แม่งวอลแวงผ่านตรงเนี้ยเออรูห่าเนี่ย
ตายยัง
ไป
ตรงศพผมไอ้เฮียไม่ตายระวังนะมาร์คทูสลัก
หน้าผมพี่ หน้าหน้าหน้าเลยพี่ ซ้าย ปัญญาปะ ตายพี่ตาย
เฮียโคตรจี ไอ้เย้ยถ้ากูหอกคมๆหน่อยแล้วมึงฮาเลยเว้ย
มีกับดักหักซ้าย ตรงไปหักซ้ายอ่ะมีกับดักแน่นอน มาดักกันนะ
ขอเปล่าเดี๋ยวกูฮิวให้ ถือหน้าไม้ฮิวอยู่
กับดักพี่
อ๋อเหรอกูยิงให้ไหม
เอาดิ
กระโดดข้ามได้นะ เปิดเหรอ ต้าถอย
ตรงไหนไม่รู้อะไปตามไปดิ
ออโต้
เฮ้ยยิงไม่โดนโทษว่ะ
ถอยพี่ถอยถอย
มันเฝ้าศพ
แตกอาก้าแตก
สวยพี่
เชฟค้ำ
โอ้ด้านนอกมาพี่ด้านนอกมาหลังเข้า
หลังเข้า ไม่ได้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 มันเข้าศพสวย
หลังหลัง ตัวเดียวเลยพี่ทำไว้อย่าให้มันชุบพี่
มันทีมใหม่ไอ้สัตว์ โอ้โหทีมใหม่อาก้าสองก็บอก
โอ้โหที่อย่างเงี้ยเข้าหัวกูมันก็เจ็บพี่
มือได้ไหมหรือว่าใช้
ระเบิดนะพี่ ระเบิดพี่
ชุบเร็วดีกว่า
โอ้ย ทำอะไร พี่ปอนมีเรเมดี้ไหมฝากหน่อย ผมอ่า
โอ้ไอ้เหี้ยระเบิดช้าจังวะ มันตายตรงนั้นแหละ
แตกแตกแตก
โคได้เนี่ยโคได้
เรโคให้ผมเรโคให้
โอเคเหลือตัวเดียว เดี๋ยวเอาให้
อยู่ในกำแพง
ชิดพี่ สวย
<laughs> ออกมาทำไมเพื่อนกูรออยู่เต็มเลยสัตว์ อีกสแกนหน่อย จีจีหมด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 
เนี่ย
เฮ้ย คนเหรอ อ๋อ
ตายพี่ระเบิด
ผมวางกล่องส้มให้พี่ เอามา
เปิดแล้ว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 
โฮอยู่โฮอยู่
กล่องส้มนะตรงนี้
เขีย
เข้าเลยเหรอ อยู่ขวา
ระวังตาแป๊บนึง
อยู่ขวาอยู่ขวา
ตรงบันไดต้า
เฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งเพื่อน
โอ้ย
แทงนะทีหนึ่ง
ตาย
สองแปด
อ้อแม่งตก
แตก สองแปดแตก
ยิงไม่ทันยิงไม่ทัน
ไป
เชี่ยเอ้ยไม่เถียดวะ
แตก ได้หนึ่งกูได้สองแล้ว
โอ้ยพี่
เพื่อนล้มหมด
มันดักศพอยู่ทางซ้าย มีระเบิดปาได้นะชุบแล้ว
โอ้ย แตก
เปิดพี่เปิดเข้าใจเนี่ย
โหยิงไปเยอะมากอะเพื่อน เยอะมากจริง
highlights เอา highlights พอ
ปีนหน้าต่างเข้าพี่ตรงนี้ได้
ลงไปไงอะ
เดี๋ยวนะสแกนหน้าพี่
ตรงหน้าระวัง อุ้ย
โอ้ได้หนึ่งโอ้ยิงไปโคตรเยอะอะโดน
อืมโน skill กิว
no skill
รอดู แป๊บนึง มันน่าไม่ชุบนะ
ข้างบนชั้น ชั้นสองสองคนพี่ ไกลๆสองคนพี่ระวังตายพี่
เฮ้ยเดี๋ยวมั้ง ที่ไหนกันแน่เนี่ย
ชั้นบนพี่ชั้นบนชั้นบน
ตายแล้วนั่น เอาเหี้ยมึงวางแถบไว้กี่อันเนี่ย ข้างบนบนหัวชุบไปแล้ว
ใช่บนหัวบนหัว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งใช่ใช่ใช่
ตัวเดียวเหรอเฮ้ยมันยิงชุบ
ไม่เห็นมันเลย
แตก
สวยพี่
ทำไงอะ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวกูไปขึ้นบ้านขาว
จบชั้นบนไม่มีแล้วพี่ชั้นบนไม่มีชั้นบนไม่มีแล้ว
เอามันตายหมดแล้วเหรอ แล้วมันอยู่ไหนอะถ้ามันไม่อยู่ข้างบนอะ
ฝั่งนู้นพี่
อ่าขวาตัวหนึ่งฝั่งตรงข้ามอีกตัวหนึ่ง
ดาดฟ้าเคลียร์ใช่ไหม
ฝั่งบ้านขาว
กูจะไปเล่นนะ
ฟ้าเคลียร์เคลียร์
ใช่ใช่ใช่ มีข้ามสะพานมานะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยบ้านบ้านเล็กข้างหลัง ชุบได้เปล่า
หนึ่งพี่ไอ้ลินธนูระเบิดมาเนโคให้
ไม่น่ารอดวะน่าจะล้มอยู่ดีบอลบอลเห็นเหรอ
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยพอคนอื่นยิงกูทีเดียวตายไอ้สัตว์ยี่สิบเมตรไอ้ควายเอ้ยเก่งโคตรโง่เลย
เรียบร้อยไอ้สัตว์
สวยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมบังให้พี่
มันอยู่ไหนบ้างอะกูไม่รู้
อยู่กงไก่สองข้างล่างอีกหนึ่งอะใกล้ๆกันอะ เข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้แล้ว ตายสอง
ฮะ
เฮ้ยไม่ตาย
ไม่ตาย
ตายพี่
ตายหนึ่ง
นี่พี่
โมโหอะไร
เจ็บ
ไปโมโหอะไรมาเนี่ย
ตายอีกหนึ่ง
สวยพี่
เทสเอาไม่เทสไม่เทส
ไม่เทรดพี่
เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วเอาให้ได้ ผมไม่ได้ชุบผมไม่ได้เอาให้ได้ก่อน
เอ้า
No, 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 no.
เอ้า
เล่นก่อนเล่นก่อน
โอ้ยพี่
อ้า
โดนหอก
ระเบิดได้นะ
มันจะวิ่งกันดิ
ต้องชุบตา
คือผม ซ้ำพี่
สวย
สวย จังหวะซ้ำนี่แหละโดนไป
นี่แหละหิวคิว
ให้เพื่อนมาเหยื่อล่อของแท้
หิวคิว